การเงินมั่งคั่ง ธุรกิจมั่นคง ขอเชิญร่วมประมูลเลขสวยครั้งที่ ห้า หมวดอักษรกอไก่ทอทงสามร้อยหนึ่ง หมายเลข ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ห้องเวียงแก้วโรงแรมลำปางเวียงทอง สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ สาม สำนักงานขนส่งอำเภอเถิน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ สำนักงานขนส่งอำเภองาว เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง และสำนักงานขนส่งอำเภอแจ้ห่ม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หรือสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลำปาง ดี แอล ที ดอท คอม